น้ำบักนาวเย็นๆค่ะ เย็นๆเปรี้ยวๆ ฮ้อนเนาะค่ะ แสงเพชรสิเว้าเรื่องแสงเพชรเขียนเพลงบ่าวเฒ่ามักจวดเนาะค่ะ แสงเพชรก็เขียนไปเขียนไป พอไปฮอดตรงฮอเด้งฮอเด้งฮอเด้ง แสงเพชรก็หยุดกึก เอ้า คำนี้มันมาจากเพลงหนูมักห่าวของแสงเพชรแต่งไว้แต่ปีหกสามเนาะค่ะ แต่งไว้จนลืม พอมาแต่งบ่าวเฒ่ามักจวด มาฮอดฮอเด้งฮอเด้ง จั่งคิดว่า เอ้า เรามีเพลงหนูมักห่าวแต่งไว้ แสงเพชรก็ โอ้ แต่มันก็ซ้ำกันแค่นี้แหละค่ะ บ่ได้ซ้ำกันหลายเนาะค่ะ เอ้า ชื่อเพลงมาสัมพันธ์กันเนาะค่ะ สัมพันธ์กันโดยแสงเพชรบ่ได้ตั้งใจ บ่ได้ตั้งใจอีหลีค่ะ ค่ะ ก็มาเว้าสู่เพื่อนๆฟังค่ะ แต่พระเพิ่นบอกว่าทุกอย่างบ่มีเรื่องบังเอิญเนาะค่ะ ก็น่าคิดเนาะ
แววยินเสียงเพลงบรรเลงก้องมาแต่ไกล เหตุให้บ่าวเฒ่าจังอาย อดบ่ไหวกลั้นใจบ่อยู่ ฟ้าวลุกถูแขว ล่างหน้าขี้ตากะบ่ลอน หยิบได้เสือเลี้ยงควายปอนปอนอ้ายสิไปฟ้อนรถ แห่ อาวาดูเสียงดนตรีดังมาเล่นแต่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 เสียงรถแห่ดังมาตึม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 กำลังหลับสะลือสะลืมเสียงดนตรีกะหึมมันดูดดื่มหัวใจมันรบกวนเบาเท่าจังอายมันเหตุให้ใจ กระปี้กระเป๋า หัวอกบ่าวเฒ่ามันเร่าร้อนอีหลียามเมื่อเห็นสตรีหน้าเวทีรถแห่ แม่สาวสำน้อยหน้าไปลอยแก้มแดงแดงอ้ายหลงมักเจ้าแหงผู้เอวดองแดงแมงจีซอน วอนวอนกะละวาวอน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 กะละวาวอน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 ฮอนฮอนดิ่ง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 ดนตรีบรรเลงจวดเจ้าบ่าวเฒ่าอยู่บ่เป็น หัวใจเต้นเมื่อยามเห็นโฉมตูเจ้าผู้แจมตูลูยอดประตูอายลืมแก่ ยักแย่ยักจันมันเป็นขั้นขั้นอยู่เนื้อแข็งก็ย้อนว่าท้องคำแทงของอายยังคงลุก วาว โอกเอ๋ยเบาเท่าจังอายโอกเอ๋ยเบาเท่าจังอายหัวใจสีวายน้ำสาวรถแห่น้องเอ๋ยอย่ามองว่าพี่แก่น้องเอ๋ยอย่ามองว่าพี่แก่ช่วยปั้นคูเทไถนาขุดคลองนาห้วยนาโนนนาน้องนาห้วยนาโนนนาน้องนาน้องเป็นร่องยารกรุงรังทางทางทาง ทาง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 ไทยไทยทาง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 ไทยไทยว่าแต่น้องเรียกชายไม่มีวันหมดโปร หัวอกบ่าวเท่ามันเราร้อนพองโตยามเมื่อเห็นน้องเต้นโชว์อายก็จิกโกเก่า เครื่องบ่เก่ายังร้อนบ่อ่อน